สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับกิจกรรม End of Season นะครับ รับส่วนลดนะครับ ผมได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาจัดใบแรกกันก่อนเลยครับ ห้าหมื่น แคชนะครับ ใบนี้ แล้วก็ปลดล็อกแพ็คนะครับ เจ็ดหมื่นแปดพัน แคชนะครับ จัดไปเลยครับแพ็คนี้ เดี๋ยวลองดู สอง แพ็คนี้ก่อนนะครับ ถ้า work เดี๋ยวมาซื้อใบที่เหลือต่อนะครับ รับของกันก่อนครับ การ์ดมีไม่เยอะครับ ประมาณ สาม ใบนะครับ เดี๋ยวเริ่มที่ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ เพราะว่าใบนี้เป็น หกถึงแปด นะครับ อีก สอง ใบเป็นการันตีบวกแปดนะครับ กดตรงรอเด็กครับผม ค้างไว้ เมาส์หายครับ เมาส์หายแล้วไปครับ ยังไงครับ มุดมา ยู ที โอ้ ทีมชาติอะไรวะเนี่ย โอ้ เมนดี้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ ล้านสามนะครับ ก็ยังดีนะครับ พอใช้ได้ครับ เดี๋ยวดูใบต่อไปนะครับ ยังดีที่มันออกบวกแปดนะครับ เริ่มที่ใบนี้แล้วกันนะครับ ใบนี้มาจากในกล่องใหญ่นะครับ เพราะว่ามี บี ซี ซี เสริมเข้ามานะครับ กดเมาส์หายเหมือนกันครับ เมาส์หายแล้ว ไปครับ มุดมา ยู ที อีกแล้ว อิตาลี กองหลัง ใครเอ่ย เนสต้าครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ สองล้านหกนะครับ นี่ออกแต่ ยู ที เลยครับ ปีอื่นไม่ออกเลย ยู ที สองตัวแล้วครับ ใบสุดท้ายครับ ใบนี้ ห้าหมื่น แคชนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ด ครับ การันตีบวกแปดนะครับ ลุ้นเป็นปีใหม่ๆเลยนะครับ แอล ดี เอ็ม ดี แอล นะครับ เมาส์หายเหมือนกันครับ ไปครับ ยังไงครับ มุดมา ยู ที อีกแล้ว โอ้โห ปารีส ลีคังอิน โอ้โห ล้านเจ็ด เดี๋ยวมาต่อกันอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ ใบนี้อีกสักใบหนึ่งนะครับ ห้าหมื่น แคชนะครับ ผมรู้สึกว่าเมื่อกี้นี้ใช้ได้นะครับ อีกใบหนึ่งเอาเป็น เอาเป็นใบนี้แล้วกันครับ สองหมื่นแปดพัน แคชนะครับ แต่เป็นลุ้นนะครับ หกถึงแปด เปิดต่อกันอีกสองใบครับ เอาเป็นใบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ยี่สิบสี่ อี พี เอ็ม ดี แอล ยู ที นะครับ แต่มันเป็น หกถึงแปด นะครับ แต่ร้อยเก้านะครับ กดตรงนอหนูเหมือนกันเดิมครับ เมาส์หายแล้วไปครับ เมาส์หายแล้วไปครับ ยังไงครับ มุดมา โอ้แหลกแหลกยี่สิบสี่ อี พี โอ้โหกระตุกครับ ใครวะเนี่ย โอ้โหร้อยยี่สิบสี่ แปดแสนครับ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับใบนี้ แต่ก็ยังดีนะครับที่มาบวกแปดนะครับ ถ้ามาบวกหกนี่เจ๊งแน่นอน ใบสุดท้ายครับ ร้อยเจ็ดครับ การันตีบวกแปด ขอเป็นปีใหม่ๆนะครับ แอล ดี เอ็ม ดี แอล หน่อย stat เยอะๆ ยังไงครับ มุดมาเป็น ดี ซี ครับ อิตาลี กลางรับ โอ้โห กาตูโซ่แน่นอน กาตูโซ่ครับ โอ้โห ร้อยยี่สิบห้าครับ ล้านแปด แล้วเดี๋ยวไปดูผลประกอบการกันครับ รวมๆแล้วก็ได้ประมาณสัก เกือบๆแปดล้านอยู่นะครับ แต่อาจจะขายยากหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เปิดกิจกันเยอะ หลายตัวเลย ขายในตลาด ปี ยู ที นี่ออกบ่อย ออกเยอะนะครับ ดูครับ ยู ที มาสามตัวเลย ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ